อย่าลืมนะคะ พี่ๆสมานกับงานส่งเสริมการท่องเที่ยวสำนักปลัดได้เลยนะคะ เจ้าหน้าที่นะคะได้ มอบกรรไกรให้กับท่านนายกนะคะแล้วเดี๋ยวเรามารับนับถอยหลังปล่อยรถรางนะคะ ออกบริการพี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวนะคะก็ ยังมีเวลาอยู่อีกนิดหน่อยนะคะช่วงนี้นะคะต่างชาตินะคะ มาขาเนี่ยเสมอมาแล้วก็ประจำเลยนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราได้รถรางมาเพิ่มอีกสาม สาม สองหนึ่ง ตอนนี้ก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะถือว่าเป็นฤกษ์นะคะที่ดี นะคะรถรางหมายเลขหนึ่งนะคะ นะคะออก เพื่อ วันนี้เอาฤกษ์เอาชัยนะคะ ให้ข้อมูล นะคะ ผู้โดยสารกลางวันเลยนะคะ
เชิญค่ะใครจะนั่งรถรางเรามีอีกหนึ่งคันนะคะเป็นรถอาหารค่ะ
ครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าเทศบาลนครสงขลาเราเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับเรามีทั้งย่านเมืองเก่าเรามีทั้งริมทะเล แต่เดิมนะครับเรามีรถนำเที่ยวประมาณสามสิบที่นั่งอยู่ประมาณห้าคันแต่เนื่องจากว่าสภาพค่อนข้างจะเก่าและทรุดโทรมมากตอนนี้ใช้ได้อยู่ประมาณสองคัน นโยบายของผู้บริหารโดยการสนับสนุนของสมาชิกสภาเทศบาลก็ได้อนุมัติงบประมาณในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นะครับให้ทางเทศบาลนครสงขลาได้จัดรถนำเที่ยว ซึ่งค่อนข้างจะเหมาะสมกับสภาพเมืองคือจาก สามสิบ ที่นั่ง เราเหลือแค่ สิบห้า ที่นั่ง เนื่องจาก ในบริเวณย่านเมืองเก่าของเราเนี่ยถนนค่อนข้างจะแคบ เพื่อความสะดวกสบายของนักท่องเที่ยวและเพื่อความปลอดภัยนะครับ เราก็จัด สามสิบ ที่นั่ง เราก็จัดซื้อรถ สิบห้า ที่นั่งนะครับ อย่างที่เห็นข้างหลังนี้นะครับ แล้วเรามีการดีไซน์ออกรูปแบบเพื่อให้เหมาะสมกับความเป็นเมืองเก่า กับความเป็น gastronomy เมืองยั่งยืนด้านอาหารของอาเซียนนะครับ จะเห็นว่าต่อไปนักท่องเที่ยวมาสามารถจะใช้บริการในรถนำเที่ยวของเทศบาลนครสงขลาโดยผ่านทางแอปนะครับ หรือประสานกับกองการท่องเที่ยวในการที่จะขอใช้รถบริการ และต่อไปนะครับทางเทศบาลถ้ามีนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้น ซึ่งเราคาดว่าในปีที่จะถึงนะครับ หลังจากที่เราปรับปรุงหัวพญานาคเรียบร้อยแล้ว แล้วเราปรับปรุงอควาเรียมเรียบร้อยแล้ว จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในเทศบาลนครสงขลาเพิ่มอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากปริมาณวันละ สองถึงสามพัน คนอาจจะ เราจะขยายให้นักท่องเที่ยวเข้ามาถึงวันละประมาณ หกถึงเจ็ดพัน คน ซึ่งปีปีหน้านะครับ ปี หกแปด เนี่ยเราก็คาดว่าจะจัดหารถที่มีความเหมาะสมสภาพเมืองสำหรับครอบครัวหรือนักท่องเที่ยวที่ walking เข้ามาประมาณ หก ที่นั่งหรือ เก้า ที่นั่ง ให้นักท่องเที่ยวสามารถได้ใช้บริการอย่างทั่วถึงนะครับ นี่ก็เป็นนโยบายของผู้บริหาร ซึ่งทางสมาชิกสภาเทศบาลทุกคนได้ความสนับสนุนความเป็นเมืองท่องเที่ยวของเรานะครับ